สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับช่องเอื้องสตอรี่อีกแล้วค่ะเมื่อนี้เราจะมา เอ่อมาเที่ยว ชม วัดภูม่านฟ้านะคะ วัดนี้ชื่อว่าวัด พระพุทธ พระพุทธบาทศิลา แต่อีกชื่อหนึ่งก็คือ วัดภูม่านฟ้าค่ะพี่น้อง อันนี้เป็น ช่วง บรรยากาศเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกา จุดนี้ คือว่า กำลังพระอาทิตย์ตกดินค่ะ ผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอเดี๋ยวจะ ขอพาเพื่อนๆเข้าไปชมบรรยากาศ ช่วงตะวันใกล้จะตกดินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเดินไปพุ่นเลยนะคะ นี่คือช่วงบรรยากาศยามเย็นค่ะ สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ อลังการงานสร้างมากๆ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็คือ เอ่อยังก่อสร้างไม่เสร็จนะคะนี่ค่ะ บางส่วนจะเป็นอย่างนั้น เราเคยมาแล้วค่ะรอบหนึ่งนี่จะเป็นรอบที่สองค่ะ นี่ค่ะ ชมการแกะสลัก นี่ค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ค่ะ การแกะสลักถือว่า ถือว่า เฮ็ดได้แบบ สวยงามแนบเนียนมากๆเลยค่ะ สมจริงเสมือนจริง ค่ะ ทุกขั้นตอนของการแกะสลัก ถ้าผู้ใดได้มาเบิ่งไกลๆก็สิรู้ค่ะว่าเป็นแบบใด อยากให้พี่ๆน้องๆได้มาเบิ่งบรรยากาศของจริงนะคะ ช่วงนี้สวยสวยมากๆ คือ เห็นแล้วขนลุกได้เลยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแดดร่มลมตกค่ะ เอ่อ นักท่องเที่ยวก็จะมาเรื่อยๆ บางส่วนก็กลับไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เราอยากจะให้เบิ่ง แต่ละจุดแต่ละมุมค่ะ ของการแกะสลัก แต่ละจุด มองอีกจุดหนึ่งไปอีก <coughs> ฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งคุณก็จะเป็นปราสาทอีก อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพทางนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปทางนั้น หินนะคะ เรื่องหินแต่ละลูก ดอกบัว ลอยกลางน้ำงามค่ะพี่น้องอลังการงานสร้างช่วงตะวันตกดิน โอ้พี่น้องค่ะ งามงามคักงามแน่ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไปสนิทกันนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิง คลิปต่อไปค่ะ เพราะว่าบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลค่ะพี่น้อง ยังเก็บเป็นคลิปเดียวบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งคลิปต่อไปด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ